เป็นการตรวจครรภ์ครั้งที่หวานรู้สึกว่ามีความกังวลใจมากกว่าปกติเจาะไปสามรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวรอฟังผลอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ กลัวมาก ไม่อยากเป็นเบาหวานอ่ะก็ต้องกลืนน้ำตาลที่ผสมกับน้ำปลาโดยที่ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย เนี่ยพื้นฐานคนชอบกินหวานอยู่แล้ว แต่กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อยอ่ะนึกออกปะมันไม่ใช่โกโก้หวานเยอะ มันไม่ใช่มัทฉะหวานเต็มที่
รักนี้ขึ้นสุดลงสุดดราม่าบ้าบอ
Dum dee doo.
Good morning ค่ะทุกคน จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมีนัดตรวจน้ำตาลที่โรงพยาบาล
มาม่าขับรถดี
ซึ่งเป็นอะไรที่ลุ้นมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกัน สู้ๆ เอาละค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เรียกได้ว่าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือเวลาก็เลยจะมานั่งเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าทำไมหวานถึงบอกว่ามันเป็นการตรวจครรภ์ครั้งที่หวานรู้สึกว่ามีความกังวลใจมากกว่าปกติ การไปสาวครั้งนี้จะเป็นตอนรอบของหกเดือนครึ่ง เป็นครั้งแรกที่หวานจะได้ไปเจอหน้าลูกสาว หลังจากที่หวานอะติดโควิดมาสิบวัน ส่วนข้อที่สองว่าวันนี้มันเป็นวันที่หวานมีนัดตรวจเบาหวานขณะตั้งครรภ์แล้วก็คือเครียดเมื่อคืนนี้ก็คือนอนไม่หลับหวานก็กังวลว่าที่ผ่านมาเรากินอาหารเยอะเพียงพอที่จะให้ลูกโตตามเกณฑ์ไหมหรือเรากินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เยอะเกินไปจนมันจะทำให้แบบลูกตัวเล็กด้วยน้ำตาลขึ้นด้วยเอาละค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือเว่นเวอร์เกินไปละจนจะไม่ทันแล้วไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ ระหว่างที่รอเรียกชื่อนะคะหวานจะมาเล่าให้ฟังว่าในกระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้าง ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเนี่ยตอนที่หวานต้องท้องเพชรหวานก็ต้องตรวจเบาหวานเหมือนกันและคือเราอ่ะก็ต้องกลืนน้ำตาลที่ผสมกับน้ำปลาโดยที่ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยเนี่ยพื้นฐานคนชอบกินหวานอยู่แล้ว แต่กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อยอ่ะนึกออกปะมันไม่ใช่โกโก้หวานเยอะมันไม่ใช่มัทฉะหวานเต็มที่แล้วเราก็เก็บความรู้สึกวันนั้นไว้ในใจถ้าฉันได้ท้องอีกทีเมื่อไหร่ฉันจะเตรียมมะนาวมา และในวันนี้ค่ะทางเราก็เลยเตรียมมะนาวมาจ้านี่มะนาวหนึ่งหลอดยังไม่พออันนี้เกลือและก็ยังมีน้ำแข็งและก็ยังมีแก้วที่เอาไว้ผสมของตัวเองอีกด้วยอุปกรณ์ดิฉันพร้อมมากเดี๋ยวไปดูหน้างานกันรอบนี้มันจะอร่อยมันจะละลามันจะมะนาวโซดาแค่ไหนกันเชียวมาแล้วค่ะความหวานในวันนั้นพี่พยาบาลถามว่าลองชิมดูก่อนไหมคะอาจจะไม่ต้องเติมมะนาวก็ได้เลยบอกว่าไม่ค่ะยังจำความหวานวันนั้นได้ดี ห้าปีที่แล้วที่เราหวานมาก อือหือแบบนี้ให้กินกี่อันก็ได้ อร่อยมาก อ่าเติมเข้าไปให้หมด เดี๋ยวหาว่าโกงอุ้ยนี่ขนาดไม่ได้ใส่เกลือนะเนี่ยไหนสาดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> มีความสุขจังเลยอ่ะไปตั้งใจกินให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พยาบาลจะรอนาน เรียบร้อยนะคะ หมดแก้วแล้วก็ อันนี้ก็คือหมดเกลี้ยงเหลือแต่น้ำแข็งเดี๋ยวเราไปรายงานตัวกับพี่พยาบาลก่อน เมื่อกี้ไปถามพี่พยาบาลมาก็คือว่าหลังจากผลออกรอบเนี้ยภายในหนึ่งชั่วโมง ถ้าผ่านเกณฑ์ก็คือจบไม่ต้องตรวจอีก แต่ถ้าตรวจรอบแรกคือรอบนี้แล้วมันไม่ผ่านก็จะต้องกลืนน้ำตาล เจ็ดสิบห้ากรัมซึ่งอันนั้นจะเจาะเลือดสามรอบแล้วก็ต้องดูผลอันนั้นว่าตกลงว่า confirm ว่าเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์จริงไหม ขอให้จบ ขอให้มันจบที่ตรงนี้ เจาะเลือดเสร็จแล้วค่ะ ทาดา เดี๋ยวเราก็ต้องรอผลอีกประมาณเขาบอกว่าผลน่าจะออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็รอพบคุณหมอ คิดว่าน่าจะผ่านแหละ น้ำตาลเกินเกณฑ์ก็สรุปก็คือเกินมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขาตัดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็พอสมควรค่ะคุณหมอบอก แต่ว่าอันเนี้ยก็คือยังไม่ต้องเครียด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปตรวจรอบสองอันนั้นก็คือต้องกลืนน้ำตาลกันอีกแล้วจ้า หลังจากเราจ่อยเรื่องเบาหวานไปแล้ว เรามาดูความชื่นมื่นหัวใจกันนะคะ เอาแขนออกก่อนลูก เป็นบล็อกที่อารมณ์ขึ้นลงแบบสุดๆ สุขก็เตรียมไว้ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล ก็คือเรื่องราวทั้งหมดมันจะยังไม่จบภายในวันนี้นะคะ เราจะมาจุดน้ำตาลกันอีกรอบ ซึ่งตอนนี้คุณแม่ก็จ่อยมาก คุณพ่อคือจ่อยกว่า แต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันก็มีเรื่องราวดีๆก็คือลูกสาวอ่ะโตตามเกณฑ์แข็งแรงทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยฮูเร่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือผ่านมาสามวัน กลัวมาก ไม่อยากเป็นเบาหวานอ่ะ ขอให้ผ่านเถอะ ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะ เรียบร้อยนะคะ เข็มแรกผ่านไป ตอนนี้นั่งรอเขาชงน้ำตาลมาให้กิน ซึ่งอุปกรณ์ของเราเนี่ยครบครันเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นมะนาว เกลือ น้ำแข็งนะคะ พี่พยาบาลบอกว่าก็จะนับเวลาหลังจากกินน้ำตาลหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็อีกเข็มหนึ่งก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงถัดจากนั้น รอบนี้ก็คือเป็นเข็มสุดท้ายแล้ว เจาะไปสามรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวรอฟังผลอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือเอา energy ที่สดใสกลับคืนมาแล้ว ถึงแม้ว่าผลจะยังไม่ออก แต่ว่าคุยกับเพื่อนมาเยอะมากๆ เพื่อนๆบอกว่าเราก็เป็น เราก็เป็น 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 หรือว่าแม้แต่ในแฟนเพจเองทุกคนก็คือมาให้กำลังใจ และแม่ก็รู้สึกว่าพลังบวกมาเต็ม ผลน้ำตาลผ่านค่ะผลน้ำตาลผ่าน ฉันบอกว่าตัวน้ำตาลผ่านดีใจมาก จะร้องไห้ เย่เย่ เย่ เหนื่อยลืมไปว่าท้อง
เอาละค่ะทุกคนสำหรับ vlog ที่หลากอารมณ์ vlog นี้ขึ้นสุดลงสุดดราม่าบ้าบอคือทำไมมันถึงจะ emotion เยอะกันขนาดนี้ไม่เคยคิดเลยว่าการทำ vlog ฝากครรภ์มันจะสนุกสนานกันได้เบอร์นี้เจอกันใหม่ vlog หน้าใครมีอะไรอยากถามเรื่องเบาหวานในเรื่องการตั้งครรภ์เรื่องการตรวจน้ำตาลอะไรก็คือสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะเจอกันใหม่ vlog หน้าดีใจไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย